ทำชั่วคนเชื่อง่าย แต่ทำดีต้องใช้เวลาพิสูจน์ ต่อไปเป็นรายการเยาวชนยุคพอเพียงจากภูผาฟ้าน้ำเจ้า
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ กลับมาพบกับรายการเยาวชนยุคพอเพียงกันอีกครั้งนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้เรามีเรื่องราวดีๆ จากเทศกาลกินเจมาฝากท่านผู้ชมกันค่ะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เชิญติดตามชมได้เลยค่ะ ชมรมมังสวิรัติสาขาเชียงใหม่ ยินดีต้อนรับผู้มีจิตบุญทุกท่าน ร่วมกุศลรับประทานอาหารเจ อาหารแห่งบุญ เพื่อปฏิบัติบูชา 45 พรรษา บนเส้นทางสัมมาอริยมรรค พ่อครูสมณะโพธิรักษ์ กับแรงงานอาสาสมัคร 0 บาท ร่วมปฏิบัติบูชาถวายแด่พ่อครู ผู้นำทางจิตวิญญาณ ด้วยการเสียสละแรงงานบุญ มาช่วยเหลือชุมชน ในวันของผู้อายุยาวที่จัดขึ้นทุกวันเสาร์ อันเป็นกิจกรรมให้ผู้อายุยาวมาทำบุญตักบาตร ฟังเทศน์ฟังธรรมจากท่านสมณะ อันเป็นธรรมเนียมที่สร้างขึ้น เพื่อรวมญาติในการสนทนาธรรม แบ่งปันความรู้สึกดีๆ อีกทั้งยังเป็นเทศกาลงานเจ ที่ผู้อายุยาวมาร่วมสร้างศรัทธาบนกระแสแห่งบุญ อันสร้างความเป็นหนึ่งของการทำงานเสียสละบนแรงงานบุญ ตามแรงกำลัง เท่าที่พอจะนำมาช่วยเหลือชุมชนสาธารณโภคี ในศาสนาพุทธ ให้เผยแพร่สิ่งดีๆ แก่ลูกหลานเยาวชน หากไม่มีผู้อายุยาว ก็ขาดสิ้นซึ่งผู้อายุเยาว์ หรือเยาวชนที่จะสืบสานความเป็นแบบอย่างวัฒนธรรมบุญนิยม ความเป็นหนึ่งเดียวของการปฏิบัติธรรม ตามลำดับขั้นตอนความเป็นโลกุตตระได้เช่นกัน
ขอบพระคุณค่ะ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ วันอาทิตย์นะคะ ตลอดเทศกาลกินเจ เราเปิดให้บริการอาหารเจตลอดเทศกาลด้วยมื้อวันหยุดนะคะ See you next time. Thank you.
เช้าแห่งการเดินทางเพื่อทำงานบุญ กับเทศกาลถือศีลกินเจ ที่พวกเราได้เดินทางไปทำงานเช่นเดียวกับบุคคลผู้อื่น หากแต่แตกต่างตรงเป้าหมายแห่งการทำงาน ที่เรียกว่าการทำงานบุญ ในรูปแบบของการทำงานเสียสละ ทั้งลดกิเลสภายในจิตวิญญาณ ให้ได้ซึ่งการทำงานที่เป็นไป อย่างเบิกบานกับการเป็นผู้ให้ เสียสละแรงกายแรงใจ รวมกุศลเพื่อปฏิบัติบูชาแด่พ่อครูสมณะโพธิรักษ์ เนื่องใน 45 พรรษาแห่งการออกบวช บนเส้นทางสัมมาอริยมรรค ด้วยการเสียสละแรงงาน 0 บาท กับเทศกาลงานเจที่จัดขึ้น ณ ชมรมมังสวิรัติแห่งประเทศไทย สาขาเชียงใหม่ อันเป็นเทศกาลที่ทำให้พวกเราลูกหลานพระโพธิสัตว์ ได้ฝึกลดสักกายะต่างๆ จากการฝึกเสียสละแรงงานบุญ เพื่อมาช่วยเหลือชุมชน ในการแจกอาหารฟรีทุกแผนกภายในร้าน ถ้านำกลับบ้านก็จำหน่ายตามราคาปกติ เพื่อให้เพิ่มศักยภาพในการเสียสละเพื่อผู้อื่น แก่โลก แก่สังคมมากยิ่งขึ้น อันเป็นการฝึกปฏิบัติที่อาศัยการทำงานเพื่อส่วนรวม ในการลดกิเลสตน เมื่อเราเป็นผู้ให้ไม่ได้ เราก็จะรู้สักกายะใหญ่ในตน แต่หากเราเสียสละได้มากยิ่งขึ้น ก็แสดงว่าเราเป็นผู้ให้ที่แท้จริง ต่อการปฏิบัติธรรมขั้นลดสักกายะ อัตตาตัวตนได้ กับเทศกาลถือศีลกินเจ อันช่วยส่งเสริมในการลดการฆ่าสัตว์ ยืดอายุของผู้รับประทานอาหารบุญ โดยหนึ่งมื้อกินเจ หมื่นชีวิตรอดตาย ด้วยอาหารบุญที่รักษาศีล ปลอดภัยไร้สารพิษ ที่ให้ทั้งประโยชน์แก่สุขภาพกายและสุขภาพจิต คือการเสียสละแก่ผู้อื่น คือความสุขที่แท้จริง อันเป็นชัยชนะในการลดกิเลสทั้งผู้ให้ และผู้รับ ในเทศกาลถือศีลกินเจปีนี้ ทุกสรรพสิ่งเกิดขึ้นมาพร้อมกับสิทธิ์แห่งการช่วยเหลือผู้อื่น ซึ่งเป็นคุณค่าที่ทำให้ตน ชุมชน และสังคม เกิดความสงบสุขค่ะ สำหรับช่วงที่ 1 ก็ได้ผ่านไปแล้ว เดี๋ยวเราไปพักรับชมสิ่งดีๆที่น่าสนใจกันสักครู่นะคะ
หนึ่งชีวิต ที่ฉันได้เกิดมา หลากชีวิต เหล่าสัตว์ธรรมดา กับความคิด ที่คนหลงผิดมา ว่าฉันเป็น อาหาร ต่อชีวิต ของคนด้วยชีวิต หยุดสักนิด ฉุกคิดถึงผลกรรม หากชีวิต ของคนโดนกระทำเลือดแดงกรำรำให้ ทุรนทุราย หมดแรงฝืนฉันยืนไม่ไหว คนใจร้ายหมายพรากชีวิต จะขัดขืนฝืนทนแต่มันไม่มีสิทธิ์ แม้แต่จะคิดยืดเวลา ปรับความคิด เลิกกินเนื้อสัตว์เถิดนา หยุดการฆ่า ทำร้ายทำลายกัน ทุกชีวิต ต่างรักและผูกพัน อย่าทรมานฉันอีกต่อไป หมดแรงฝืนฉันยืนไม่ไหว คนใจร้ายหมายพรากชีวิต จะขัดขืนฝืนทนแต่มันไม่มีสิทธิ์ แม้แต่จะคิดยืดเวลา ปรับความคิด เลิกกินเนื้อสัตว์เถิดนา หยุดการฆ่า ทำร้ายทำลายกัน ทุกชีวิต ต่างรักและผูกพันอย่าทรมานฉันอีกต่อไป อย่าทรมานฉันอีกต่อไป อย่าทรมานฉัน อีกเลย
ทิ้งและแยกขยะให้ถูกที่ เป็นความดีของมนุษย์ประการหนึ่ง อย่าลืมแยกขยะกันนะคะ
ขยะขยะสำนึกดีที่แยกขยะ
สัมมาสิกขาศีลเด่นเป็นงานชาญวิชารักษาวินัยใจมั่นคงอดทนกล้าหาญเสียสละพร้อมรับใช้ชุมชนพร้อมรับใช้สังคมด้วยปรัชญาศีลเด่นเป็นงานชาญวิชาให้
ขอเชิญลูกหลานพระโพธิสัตว์ ลูกหลานพ่อครูสัมมณโพธิรักษ์ ร่วมกันปฏิบัติบูชา เนื่องในโอกาสที่ปีนี้เป็นปีครบรอบ 45 ปี การอุปสมบทของพ่อครูสัมมณโพธิรักษ์ที่จะมาถึงในวันที่ 7 พฤศจิกายน 2558 นี้ ด้วยการลดละกิเลส ลดละสักกายะ ลดละอัตตาของตน ไม่ว่าจะเป็นตัวใหญ่หรือตัวเล็กๆ หรือว่าจนหมดตัวตนแล้วก็ตาม ในเรื่องราวต่างๆมากมาย ในชีวิตแต่ละวันที่ผ่านไป ท่านได้ทำประโยชน์ตนที่แท้จริง คือการลดละกิเลสได้หรือไม่อย่างไร จะเป็นเรื่องแพ้หรือชนะกิเลสก็ตาม ก็ยังดีที่ได้ต่อสู้ ล้วนแล้วแต่เป็นการปฏิบัติบูชาทั้งสิ้น หรือจะเป็นเรื่องราวการทำความดี แม้เล็กแม้น้อย หรือจะยิ่งใหญ่ก็ตาม หากใครไม่มีเรื่องราวของตน ก็สามารถเล่าเรื่องราวของผู้อื่นที่ท่านประทับใจมาได้ ท่านสามารถเขียนแบ่งปันเรื่องราวได้ทาง Facebook หรือ Instagram ของท่าน และช่วยกันติด Hashtag ร่วมปฏิบัติบูชา 45 พรรษา เส้นทางสัมมาอริยมรรค พ่อครูสัมมณโพธิรักษ์ การปฏิบัติบูชาของท่าน จะเป็นการกตัญญูต่อพระพุทธเจ้า และกตัญญูต่อพ่อครู ผู้เป็นเสมือนพ่อผู้ให้กำเนิดทางจิตวิญญาณอริยะต่อเรา และเป็นการต่ออายุให้พระพุทธศาสนาอีกด้วย
กลับมาพบกับช่วงที่ 2 ของรายการกันนะคะสำหรับช่วงที่ 2 เราจะพาท่านผู้ชมไปพบกับกิจกรรมสำคัญของชาวบุญนิยม ชมรมมังสวิรัติแห่งประเทศไทยสาขาเชียงใหม่ หรือชมรเชียงใหม่กันค่ะ กิจกรรมจะเป็นอย่างไรนั้นเชิญติดตามชมได้เลยค่ะ
ไปชมรค่ะ
นั่งต้องไปนั่ง ตรงปั๊มบ้างตรงแก้วนี่ล้างไม่ทันเลย คว่ำไม่แห้งไม่ทันเลยเนาะมันก็เลยรู้สึกว่าเราก็อยากมาเห็นบรรยากาศ ก็แม่ไก่ก็ใจดีค่ะสุดท้ายก็ให้มาช่วยวันสุดท้าย
ก็ทำงานก็ยังอยู่ในภพอยู่ค่ะ แต่ก็ให้เจอออกจากภพบ่อยเหมือนกันค่ะ ประทับใจทุกคนค่ะ ก็ถึงจะเหนื่อยจะท้อกันแต่ก็ทำได้จนถึงวันสุดท้ายค่ะ
ไป ก็มึนๆหน่อยค่ะ ก็ยังทำอาหารไม่ค่อยเป็น ไปหั่นผักเอาไปหั่นสักพักหนึ่งก็ต้องออกจากภพอีกให้หั่นพริกให้ป้าก่อนแป๊บนึงไปตักข้าวให้ป้าด้วยนะได้ออกจากภพดีค่ะ
ค่ะปีนี้ก็ได้อยู่ช่วยอาตั้งใจอยู่ฐานน้ำที่ลานนาค่ะ ก็ประทับใจอาตั้งใจค่ะอึดดีค่ะ ก็ทำงานหนักค่ะ แต่ก็ไม่บ่นไม่อะไรให้ลูกไก่ได้ยินเลยค่ะ
ช่วงแรกๆก็เหนื่อยค่ะ มันพยายามฝืนตัวเองค่ะ ตอนแรกว่าจะบอกพี่หนึ่งว่าไม่ไหว แต่ก็เกรงใจพี่หนึ่งแล้วก็สงสารด้วย ถ้าปั่นคนเดียวคงจะ <laughs> ก็เลยฝืนค่ะ ก็ประทับใจทุกคนค่ะทำแต่ละหน้าที่ของตัวเองได้ดีค่ะ
คนเยอะตั้งแต่วันแรกช่วง2ช่วง3มาจนถึงตลอดงานเจเนี่ยบอกตรงๆว่าเลยว่าไม่ทันค่ะ
แก้วเนี่ยใช้มากขึ้นใน1วันตอนหลังฐานน้ำก็มีการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์คือเอาเหยือกมาตั้งท่านใดไม่ถึงก็มาเติมอีกเนี่ยก็ประหยัดแก้วลงได้ค่ะ
งานเจปีนี้ครับก็อยู่หาของแห้งครับ ก็ออกจากห้องครับว่าจะไปนอนครับแต่ก็ได้นอนแค่1 ชั่วโมงครับ ฐานคิดเงินก็อยู่ด้านหลังสองอยู่ด้านหน้ากับอยู่ด้านหลังสองที่ครับเพื่อ บริการท่านสมาชิกอย่างเต็มที่ครับที่นี่ครับ
ตอนเจอวันแรกตกใจเลย <laughs> หางเต็มโอ้โหนัดกันล้างบ่ายโมงกำลังไม่ถึงก็เลยหลังๆก็เลยมาแบ่ง3เวลามันก็เลยเบาขึ้นเยอะ <laughs> ท่านสมาชิกครับให้รอยยิ้มแล้วก็ให้กำลังใจคนเราอย่ายอมแพ้หาหนทางมันคือสิ่งที่ผู้ชนะเขาทำครับ
มาครั้งนี้นี่โอ้อบอุ่นเจ้าประทับใจพี่น้องลูกหลานเก่งกันได้เลยเจ้าโอ้มีไฟในการทำงานแล้วงานก็เรียบร้อยเลยเจ้ารสชาติก็ดีเจ้า
ปีนี้ก็เยอะค่ะทำกับข้าวเนี่ยถือถาดออกไปปุ๊บกำลังจะเตรียมอันต่อไปพยายามถือถาดกลับมาหมดแล้ว <laughs> อะคะหนูเพิ่งยกไปเมื่อตะกี้เองนะคะ
แล้วก็ประทับใจทีมเนี่ยค่ะพอไปถึงก็จะนอน5 ทุ่มเที่ยงคืนด้วยเนี่ยทีมม.ปลายนะคะก็ไปทำต่อนี่เราก็เลยเห็นว่าณวันนี้เนี่ยเยาวชนยุคพอเพียงที่ฝึกฝนไปเนี่ยสมัยก่อนจะบ่นนะคะตอนนี้เนี่ยไม่บ่นค่ะสลบไปเลย
ผมก็ว่าผลงานมันก็น่าจะได้ประมาณนี้ครับก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจ สำหรับผม
พลังกายนะคะพลังรวมเท่านั้นยังไม่พอก็พลังสละพลังทรัพย์ค่ะ แล้วก็ยังมาเป็นกำลังใจก็มี3กำลังด้วยกันนะคะทุกอย่างก็เป็นพลังรวมของสังคมก็คือพลังหนุ่มสาวแล้วก็เด็กๆอย่างที่เห็นกันนะคะ
ว่าแสดงว่าคนเขาให้ค่ากับการกินเจหรือว่าอาหารฟรีอย่างน้อยเขามากินฟรีเขาก็ได้ สิ่งที่ไม่เป็นพิษกลับไปครับ
ก็ขออนุโมทนาทุกท่านนะคะ คนก็โกยบุญกันเต็มที่
การรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นเป็นการกระทำที่แสดงถึงการอยู่ร่วมกันของสังคมโลกุตระ ที่เป็นทางบ้าน วัด และโรงเรียน ที่คอยบ่มเพาะจิตวิญญาณน้อยใหญ่ ให้อยู่ในกระแสโลกุตระธรรมค่ะสำหรับสัปดาห์นี้ รายการเยาวชนยุคพอเพียงต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้า เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
แรงองอาจพยอง โบยบินตามฝูงแรงไป ขอบฟ้ากว้างไกลเพียงใด ไม่หวั่นไหว ลูกแรงจะบินตามฝัน โบยบินตามฝูงให้ทัน จะยากเพียงใดฝ่าฟันเผชิญกับปัญหา บินต่อไป ให้สุดใจ บินต่อไป ให้สุดใจ